สวัสดีค่ะ ครูเพอรี่มาแล้วค่ะ มาเจอกันตอนดึกอีกแล้วนะ เวลาที่แบบว่า ใครหลายๆคนก็อาจจะหลับไปแล้ว <laughs> ใครหลายๆคนก็อาจจะนอนแล้วนะคะ ครูเพอรี่มามืดอีกแล้ว ดึกอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะ จะจะบอกให้ฟังว่า <laughs> ตะกี้ครูเพอรี่ก็ แอบหาวหลายหลายยกไปแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเวลาซะละ <laughs> ไลฟ์ตอนดึกตัวเองก็ง่วง แต่ก็ต้องมาเจอกันนะจ๊ะ วันนี้ day เก้าแล้วนะคะ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน day เก้าแล้ววันนี้นะ level สองนะจ๊ะ day เก้าแล้วโปรแกรมจิตทะลุความรวย <laughs> สวัสดีน้องๆมหาเศรษฐีพันล้าน ดีจ้า คิดถึงคิดถึงกลับหรือยัง โอ้ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องนัดเจอกันซะแล้วนะ ถ้ายังไม่กลับนะคะ มาเจอกันยามดึกอีกแล้ว ตาก็จะปิดแล้ว หลายๆคนก็คงจะหลับไปแล้ว ใครที่หลับไปแล้วก็มาย้อนดูแล้วกันนะคะ ก้าวไป ให้เราเข้าใจ ลองผิดลองถูกเราก็ลองกันไป เอาที่ความมัน ของเรา ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ทางนี้ แสงสุดท้าย วันนี้ครูบาริมาแนวล็อกนะ เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกันเนื้อหาวันนี้นะคะ เปิดใจที่จะทำ เปิดใจที่จะสร้างมันเป็นเยี่ยงไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ละลายอารมณ์กันก่อนเลย ที่ฟ้า ใจคน ตรงนี้ ที่หลงทาง เส้นทางนี้ มีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ในท้องฟ้า Yes โอเคนะคะ จบกันไปแล้วหนึ่งเพลง
การเสียวฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำยาสีฟันเซนโซ
โอเค เรามาเริ่มกันเลยวันนี้กับเนื้อหาวันนี้นะคะ ใครคนไหนที่อยากจะสำเร็จ ใครคนไหนที่อยากจะรู้ความลับของชีวิต หลายๆคนเฝ้าตามหาความสำเร็จในชีวิต เยอะแยะมากมาย เฝ้าตามหาเปลี่ยนงานตรงโน้น ตรงนั้น ตรงนี้ เยอะแยะมากมาย เช็คเช่นเดียวกันกับครูเพอร์รี่เองนะคะ เฝ้าตามหาความสำเร็จในชีวิตเยอะแยะมากมาย ทำงานที่โน่นที่นั่นที่นี่ หวังว่า ที่ไหน มันจะต้องมีสักที่หนึ่งแหละ ที่มันทำให้เรารวยได้ แต่มันก็ยังไม่มี เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมคะนะคะ เพราะเหตุผลง่ายๆ สบายๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้ รักที่จะเสาะแสวงหา ความสำเร็จในชีวิตเนาะคุณถึงจะได้พบมันนะคะคุณถึงจะได้เจอมัน คุณถึงจะได้มาเจอกฎแรงดูดกฎจักรวาล วันนี้กับหัวข้อวันนี้ day เก้าแล้วเดินทางเราเดินทางมาถึง day เก้าแล้วกับ เวอร์ชั่นของครูเพอรี่นะคะเปิดใจที่จะทำเปิดใจที่จะสร้างนะคะเปิดใจเรื่องอะไรนะหลายคนแน่นอนที่สุดหลายๆคนอ่านหนังสือมาเยอะแยะมากมายอ่านหนังสือพัฒนาตนเองเยอะแยะมากมายเลยแต่บางทีเราไม่รู้ว่า เราเสาะแสวงหาเฝ้าเสาะแสวงหาความรู้เยอะแยะมากมายเลยแต่เราไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วกุญแจดอกสำคัญมันอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองกุญแจดอกสำคัญมันอยู่ใกล้ตัวเรามันคืออะไรนะคะ กุญแจที่สำคัญมากๆนั่นก็คือกุญแจแห่งอารมณ์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะต่อให้คุณจะไปดูหมอดูหมอเดา หมอดูที่แม่นที่สุด คืออารมณ์ของเราเองนะคะวันนี้ก็หลายๆคนไปตามหาหมอดูไปตามหาว่าชีวิตของฉันจะรุ่งเรืองเมื่อไหร่ชีวิตของฉันจะพุ่งเมื่อไหร่ชีวิตของฉันจะเป็นมหาเศรษฐีเมื่อไหร่กันนะ วันนี้ ใครที่ตามหาความสำเร็จอยู่ใครที่ตามหาความลับนั้นอยู่วันนี้คุณมาได้คำตอบกับ เวอร์ชันนี้ของครูเพอร์รี่เลยนะคะกับคลิปคลิปนี้เลยคุณได้คำตอบกับคลิปนี้ไปเลย อารมณ์ที่สำคัญที่สุดอารมณ์ หมอดูที่แม่นที่สุดนั่นก็คืออารมณ์ของเราเองนะคะทุกคนค่ะอารมณ์ของเราเองเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ คุณสังเกตไหมล่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณวันไหนที่คุณอารมณ์ดีโอ้โหเรื่องราวดีๆมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะฉันอารมณ์ดีแต่เช้าวันนี้รู้สึกว่าจะถูกหวย อารมณ์ดีแต่เช้าไปเจอเรื่องราวออกไปข้างนอกก็ไปเจอแต่เรื่องราวดีๆเนาะ แต่วันไหนที่คุณอารมณ์แย่ๆอารมณ์บูด วัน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 นั้นทั้งวันก็จะเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งความปรารถนาของตัวเองนั่นแหละคืออารมณ์ของเรานี่แหละนะคะทุกคนค่ะอารมณ์คือตัวกำหนดอนาคตของเราอยากจะมีอนาคตที่ดีเราก็จะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดี ถ้ายังอยากจะมีอนาคตที่แบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวอารมณ์ดีมั่งวันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ไม่ดีวันนี้อารมณ์ไม่ดีฉันก็ปล่อยอารมณ์ไปนะคะปล่อยอารมณ์ปล่อยปล่อยความรู้สึกปล่อยความต้องการของตัวเองไปตามอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่อยากที่จะมีความสำเร็จในชีวิตได้จริงๆเราจะต้องเปิดใจ เปิดเปิดใจตัวเราเองเปิดใจตัวเราเองเปิดใจที่จะ big cleaning big cleaning ทำความสะอาดอารมณ์ของเรา ปรับจูนอารมณ์ของเราให้มันเป็นคนที่อารมณ์บวก เยอะๆนะคะทุกคนเห็นไหมคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีเนาะส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนอารมณ์ดีถูกต้องไหมคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากนะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้มาใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องกระหยุมกระหยิมแล้วเอามาเป็นอารมณ์อะ ง่ายๆเลยนะคะ นั่นคืออารมณ์ของเราวันนี้เราเปิดใจหรือเปล่าเราเปิดใจที่จะสร้างเปิดใจที่จะ ขยายใจขยายอารมณ์ของเราเปิดใจที่จะ big cleaning ความรู้สึก big big cleaning หัวสมอง big cleaning ร่างกาย big cleaning อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยแบบ เป็นคนลบๆเป็นคนที่อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเราต้องเปิดใจที่จะสร้างมัน และเปิดใจที่จะเชื่อ ว่า นะคะเจ้าอารมณ์นี่แหละคือตัวที่กำหนดอนาคตของเราเปิดใจที่จะเชื่อกฎแรงดูดกฎจักรวาล เปิดใจที่จะเชื่อว่าเขามีจริงเขามีอยู่จริงมันมีอยู่จริงกฎแรงดูดกฎจักรวาล เขาจะทำงานที่ความเชื่อของเรานี่แหละนะคะ กฎแรงดูดกฎจักรวาลจะทำงานที่ความเชื่อของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าเราทำได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าเรารวยได้เราเป็นได้ เราก็จะเป็นได้ตามนั้น มันง่ายๆอยู่แค่นี้เองนะคะมันง่ายอยู่แค่นี้เองถ้าเราแค่เชื่อ เปิดใจที่จะเชื่อเปิดใจที่จะสร้างเปิดใจที่จะขยายใจเปิดใจที่จะเป็นคนใหม่ เปิดใจที่จะ new new generation ใช่ไหม <laughs> พูดไม่เป็นก็อยากพูดเนาะครูบรี <laughs> พูดไม่เป็นก็อยากพูดกับเขานะ new new อะไรนะ new generation อ่ะ new นะคะปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่ปีใหม่แล้วปีนี้เป็นปีของฉันปีนี้คือปีของเรานะคะเปิดใจที่จะสร้างว่าตัวเองเป็นคนใหม่เปิดใจที่จะสร้างให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาล เพราะใดๆก็แล้วแต่ถ้าเรายังมีความขาดแคลน เราไม่เชื่อเรายังมีความขาดแคลนเราก็จะดึงดูดอะไรไม่ได้เพราะความขาดแคลนนะคะ มันคือยังไม่ได้รับไง แต่ถ้าเราเชื่อ หักมุมแค่นิดเดียวอะค่ะทุกคนค่ะหักมุมแค่นิดเดียวแค่ว่าเราเชื่อ เปิดใจที่จะเชื่อเปิดใจที่จะสร้างชีวิตใหม่ ยอมลงทุนสักนิดนึงยอมลงทุนเชื่อสักนิดนึงว่าฉันรวยได้เนาะ ไม่มีหัวใจที่ขาดแคลนมีหัวใจที่แบบว่ารอ สวัสดีพี่ครูแก้วตาค่ะ ถ้าเรายังมีคำพูดที่ว่ารอ มันก็คือยังไม่ถึงไงใช่ไหมคะ มันก็คือยังไม่ถึงถ้าคำว่ารอมันก็คือรอรอคนนั้นโอนยอดมารอคนนั้นอ่ะปิดซูเปอร์ วี ไอ พี รอมหาเศรษฐีออเดอร์แล้วแต่ยังไม่โอนเงินมา เมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์คำว่ารอ มันก็จะยังรอ มันก็คือยังไม่ถึง นะคะวันนี้แค่เราเปิดใจว่าเปิดใจเชื่อว่าฉันได้แล้วเรียบร้อย หรือว่าฉันรอหมดหนี้ก่อน รอหมดหนี้ก็คำว่ารอ ถ้าอยากจะหมดหนี้ก็แค่พูดว่าฉันหมดหนี้เรียบร้อยแล้ว เชื่อนะคะเราลงทุนแค่ความเชื่อเราแค่เชื่อมันว่าฉันทำได้ฉันมีอิสระเสรีแล้วฉันมีอิสระทาง ทาง อิสรภาพทางชีวิตแล้ว อิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางการงานอิสรภาพทางชีวิตอยากจะไปไหนก็ได้ไปอยากจะ เที่ยวไหนก็ได้เที่ยวนั่นคือความอิสระนั่นคือความเชื่อนะคะ แค่เปิดใจที่จะเชื่อและขยายใจของเราเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาทำงานที่ผ่านอารมณ์ของเราและความเชื่อของเราอยู่แล้วนะคะ เราแค่เชื่อเราแค่ขยายใจตัวเรา กฎจักรวาลกฎแรงดูดทำงานสองครั้งเสมออยู่แล้วตราบใดที่เรายังไม่เชื่อตราบใดที่เรายังคงมีความขาดแคลนเรายังคงมีความขาดแคลนว่าฉันก็มีหนี้มีสินอยู่แล้วฉันจะไปสำเร็จได้ยังไง เราก็คือยังขาดแคลนเพราะ กฎแรงดูดเราเขาจะเชื่อมต่อที่ความรู้สึกและอารมณ์ของเรา มันจะคอนเน็กกันกับจักรวาลข้างข้างในของตัวเราแล้วก็จักรวาลข้างนอก นะคะมันจะเชื่อมต่อกันดังนั้นคือลงทุนแค่ความเชื่อ จักรวาลทำงานสองครั้งเสมอทำงานหนึ่งครั้งในความเชื่อในความรู้สึกของเราส่วนครั้งที่สอง ในความเป็นจริงถ้าเราเชื่อได้เราก็ได้รับมันนะคะดังนั้นคือโคตรง่ายมากๆเลยวันนี้เปิดใจที่จะสร้างเปิดใจตัวเราหรือเปล่าเราเปิดใจพร้อม ที่จะเป็นคนใหม่พร้อมที่จะเสกสร้างชีวิตใหม่หรือเปล่านะคะ ขอบคุณตัวเราเองขยายใจให้มันยิ่งใหญ่ นะคะขยายใจให้มันยิ่งใหญ่ ความมั่งคั่งเหลือเฟือมีอยู่จริง สิ่งที่คุณจะได้อันดับแรกๆเลยถ้าเราอยากที่จะนะคะเราอยากที่จะเป็นคนที่แบบ มั่นใจจริงๆว่าฉันจะได้รับเนาะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจว่าฉันได้รับมันแน่นอน เราก็แค่ ให้ออกไปก่อน ให้ก่อนจึงได้รับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมีขยายใจขยายความรู้สึกขยายความเชื่อเป็นคนที่ใจใหญ่ ใจใหญ่ก็ผลลัพธ์ใหญ่ก็มานะคะ ใจใหญ่ขยายใจกับคนใจขี้ไม่กบมดใช่ไหมคนใจขี้ปะติ๋วคนใจปลาซิวกับคนใจใหญ่คุณคิดว่าอะไรที่มันจะได้เร็วมากกว่ากันนะคะอะไรที่มันจะประสบความสำเร็จเร็วกว่ากันนั่นก็คือใจใหญ่ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือเราขยายใจเราเราออกมาให้ ออกมาให้ไม่ว่าคุณจะให้ในด้านใดโพสต์ข้อความดีๆโพสต์สิ่งดีๆออกมาไลฟ์สดให้แบ่งปันให้กับผู้คน จักรวาลเขาจะทำงานที่เขาจะรักคนที่เขาจะให้คนที่ช่วยงานจักรวาล คือเราออกมาให้ ออกมาให้ด้วยพลังงานบวกๆ ออกมาให้ด้วยพลังงานแห่งความเต็มเปี่ยม ความปิติยินดี ปิติยินดีในการให้ด้วยหัวใจที่แท้จริงนะคะ ออกมาให้ไม่ว่าคุณจะโพสต์ โพสต์นั่นก็เป็นการให้ที่ดีแล้ว ใช้คำพูดดีๆ ใช้คำพูดดีๆ โพสต์แบ่งปันผู้คน หน้า Facebook หน้าฟีด หน้า TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นก็คือการให้นะคะ หรือคุณจะออกมาไลฟ์สดสร้างตัวตน ไลฟ์สดออกมาจากหัวใจนั่นคือการให้ ให้งานจักรวาล ส่งงานจักรวาล ช่วยเหลือจักรวาล โดยการที่เรามีสีซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ตัวตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อทุกผู้อื่น ซื่อ ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ และซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้เนาะ เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามีกฎหัวใจแห่งความซื่อสัตย์เราก็สำเร็จได้เหมือนกัน ง่ายๆสบายๆ เราให้ออกไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นทางไหน ไม่ว่าจะเป็นทาง ทางโพสต์ ทาง Facebook ทางข้อความ ทาง ทาง TikTok ทาง Instagram ให้สิ่งที่ดีไม่ใช่ให้แบบว่าโพสต์ข้อความที่ว่า ปวดหัวจังเลย เป็นหนี้จังเลย ทำไงดีวะ อันนั้นก็คือไม่ได้ให้ อันนั้นคือให้สิ่งที่มันไม่ดีเนาะ ให้สิ่งที่มันแย่ ให้สิ่งที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึก ที่คนที่กำลังหนักอยู่แล้ว ก็จะยิ่งพอมาเจอปุ๊บก็จะหนักไปกันใหญ่ ดังนั้นคือให้ข้อความดีๆ ให้พลังใจ ให้พลังแห่ง แห่ง แห่งการไปต่อได้นะคะ ดังนั้นคือง่ายๆ สบายๆ ออกมาให้ก่อน ออกมาให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมีนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมี โดยที่ไม่ได้สนใจว่า โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครมาดูเราหรือเปล่า หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่เราให้จากหัวใจที่แท้จริงของเรา เพราะเหนือสิ่งอื่นใดคนที่เขาคลื่นเสมอ เขาก็จะได้เข้ามาดูได้เข้ามาฟังได้ตื่นรู้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ ดังนั้นคือยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมี ออกมาเป็นผู้ให้ให้ก่อนจึงได้รับแล้วจักรวาลจะเทกลับมาให้คุณโคตรง่ายโคตรสบายนะคะ ทุกคนค่ะ เรายิ่งเจริญรุ่งเรือง ไม่สนทางมาทางไป ออกมาให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ออกมาให้ให้ยิ่งให้ได้เท่าไหร่ หัวใจเรามันจะเริ่มอิ่มฟู หัวใจเรามันจะเริ่มอิ่มเต็ม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีหัวใจที่อิ่มเต็มเมื่อนั้นน่ะ จักรวาลจะเทกลับมาให้เราแบบ คุณเองก็ยังแปลกใจนะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ วันนี้คลิปสั้นสั่นสะเทือนนะจ๊ะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ เกรงใจผู้คนเขานะคะ ดังนั้นคือนะคะครูพอลี่ให้สั้นๆ แต่บอกได้เลยคลิปแพงมากๆนะคะ ง่ายๆก็คือเราเปิดใจที่จะทำเปิดใจที่จะสร้าง และต่อคนอื่นก็เช่นเดียวกันแม้ว่าคนคนนั้น แม้ว่าเราอยากจะให้เขาหวังดีต่อตัวเขาว่าเขาอยากเราอยากจะให้เขาได้แบบประสบความสำเร็จในชีวิต คนคนนั้นถ้าเขาไม่เปิดใจที่จะพัฒนาตัวเอง เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นคือเรานะคะ เอาตัวเราให้รอดก่อน เราถึงจะช่วยคนอื่นได้ ดังนั้นคือยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมีออกมาให้โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะจำนวนคนดูจะมีสักเท่าไหร่ แต่เราได้ให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มันก็เป็นผลดี มันก็เป็นผลบุญแล้วนะคะ ดังนั้นคือง่ายๆ สบายๆ เปิดใจตัวเราเองวันนี้ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนสำเร็จ เปิดใจที่จะทำเปิดใจที่จะสร้างขยายใจให้ยิ่งใหญ่เข้าไว้เลยนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะถาโถมมาหาคุณโคตรง่ายโคตรสบายนะคะ วันนี้ไปแล้วสั้นๆไลฟ์สั้นสั่นสะเทือนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ Love you.